Вот он летит. Сейчас въебет. Киска, мы бежим. Сейчас пизданет. Ебать, смотри. Где он? Блядь. Все, сейчас ебанет. Смотри. Сейчас волна. Ёб твою.
ไปติดตามที่ Orenburg ไม่รู้เป้าจริงเป้าหลอกพี่น้องกามิกาเซ่ ออกหลายจุดหลายท้องที่ แต่ละจุดแต่ละท้องที่มากกว่าเจ็ดสิบตัวนี่เป็นบางส่วนที่ รัสเซียเขาถ่ายวิดีโอ ยูเครนส่งกามิกาเซ่เข้าไปโจมตีเขต Orenburg จุดนี้มันอยู่ใกล้ๆชายแดนประเทศคาซัคสถานก็ถือว่าเขาก็ส่งไป หลายจุดหลายท้องที่ไม่รู้ว่าเป้าจริงเป้าหลอกพี่น้องซัดกันอีลุงตุงลางไปหมดเลย ระยะทางก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ ร้อย กิโลเมตรก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะตามไปดูที่ Berezniki สถานที่ตรงนี้ก็ถือว่าหนักหน่อยนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรห่างจากชายแดนยูเครน สถานที่ตรงนี้มันเป็นแหล่งผลิตปุ๋ย ไนโตรเจนใหญ่ที่สุดของรัสเซีย มีทั้งแอมโมเนีย คาบาคาราไมต์ แอมโมเนียเซสริตา วัตถุระเบิดที่เขาไปใช้ในกองทัพ นี่แหละ เชเรเบสนิกี้นี่แหละ สถานที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุเป็นแหล่งผลิตวัตถุระเบิดขนาดใหญ่ของรัสเซียไม่ใช่เล็กๆบินเข้าไปโจมตี หนึ่งพัน เจ็ดร้อย กิโลเมตร ตรงวงกลมสีแดง ไม่ใช่ใกล้ๆนะพี่น้อง หนึ่ง พันเจ็ดร้อย กิโลเมตรเนี่ยหมูหมูนี่คือสถานที่ที่นี่คือสถานที่แหล่งผลิตวัตถุระเบิดของรัสเซีย จำเป็นต้องล่อมันชาวบ้านถ่ายคลิปวิดีโอน้อยมาก ตามไปดูที่แหลมไครเมียพี่น้องหมุดสีน้ำเงินข้างบนคือคอสะพานเคิร์ต หมุดสีน้ำเงินข้างล่าง อันตรงกลางเขาเรียกว่าสนามบิน Kacha ลงมาข้างล่างคือสนามบินเปเปกขณะนี้เสียงระเบิดดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้ยังไม่มีคลิปวิดีโอ ชาวบ้านที่อยู่แหลมไครเมียเขาเผยแพร่ผ่านโลกโซเชียลว่า เสียงระเบิดมันดังสนั่นหวั่นไหวเขตเซวาสโตโพล ยังไม่มีรายละเอียดว่าอะไรเสียหายบ้างแต่ฝั่งยูเครนเขาแจ้งว่า วันนี้ได้ส่งอาวุธหลายชนิดเข้าโจมตีแหลมไครเมียให้สังเกตดูศรสีสีแดงข้างบน นั่นคือเส้นทางที่อาวุธ ของยูเครนส่งเข้ามาโจมตีที่แหลมไครเมีย รายละเอียด รอการยืนยันภาพถ่ายจากประชาชนพลเรือนที่แหลมไครเมียเผยแพร่คลิปนี้สวัสดีครับ